ก็ทีมงานคุณภาพมามาเดินห้ตำมุนแล้วมานี่ต่อทีไม่ใช่ของตัวเองนะเนี่ยของชิคกี้พายผมจะไปแต่งรถเกี่ยวจะไปแต่งรถมอไซค์เดี๋ยวจะไปรีวิวให้ดูฮะมอไซค์คันเก่าๆนี่ครับเอาเบาะไป ลยังอยกคาร์ตนีหมดตังค์ฮะมดตหมดตังค์อ่ะวเก๋อ่ะเหมือน,นไปเกาหลีมาเลยเสีกสยก๊อป <laughs> <laughs> <laughs>

ดูว่ะไปอยู่ไปตามป่าดูโมแวนสายเว้นอะสายเว้นอะอยู่ให้มาโรบินสันอะเราเข้านี่เลย จิตนอ่คนกคนตีเดียวมิดสระไม่มีสาระไม่มีวันนี้ด้อด้ดคนที่ของอี้แล้วอ้คนที้ของไม่ไอ่ไอ่ือของเย่างเดียวไม่ใครเมื่อตีน้องไม่ จำได้ครับพี่ช่องขึ่นดึนด่วนนะพี่ครับพี่้เขาพอแทนด้วยนะครับพี่ครับพี้เขาไมนเจอเอฟซีเลยค <FC> รับตัวในเอฟซียัน,น <FC> ไม่มีแล้วเออไปทำช่องแล้วอ้าวน่าคงมาแล้วเนาะ เียครับนี่พันยาคูดเลยฮะสุดจัดทีมงานนี่สิดละอาฟฟิคิโตมาฮัลโลฮโยัี่ิมแล้วแม่งสักไม่งในนี้เลยไหมเออวิทย์ยังไม่ได้รเลย ยัตั้งที่ยิ่งย่งตั่ยิ่งตั้งหมดยี่งสามนะตั้งหมดไปต่อไปต่อมาตั้งมาดนเ้่ยชิมงานคุณภาพโอ้ไปแล้วครับเดี๋ยวคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ครับ